สวัสดีค่ะ เหล่าผู้ฝึกตนทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ วันของความสุข ศุกร์ที่ 29 เดือน 11 2562 หรือ 2019 สังเกตไหมคะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลย อีก1เดือนก็จะเป็นเวลา ปีใหม่แล้ว 1 ปีที่ผ่านมาของเรา มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในชีวิต เจี๊ยบเชื่อมั่นค่ะว่าสำหรับเราผู้ฝึกตน หรือผู้ที่ฝึกพลังของจิต ผู้ที่พยายามคิดบวก พยายามคิดดี พยายามใช้กฎแรงดึงดูด หรือกฏจักรวาล น่าจะมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่มีค่ามาก ที่มันจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนคือคำว่าความสุข ความสุข ความเบาโล่งโปร่ง สบาย หลายๆคน อาจจะแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวย วิธีการทำเงิน วิธีการที่จะได้มา แต่หลายๆคน ก็ไม่ต้องวิ่งหามันอีกแล้ว แต่กลับหาความสุขแทน ประสบการณ์ของเจี๊ยบเอง ตั้งแต่ปี 2017 ที่เริ่ม ถ่ายทอด เรื่องราวของการฝึกปฏิบัติ 2018 คุณลุงเข้ามาช่วย มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น 2018 กลางๆ มีข่าวดี ข่าวดีมากที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่สุดท้ายข่าวดีนั้น ก็ได้จากไป พร้อมกับการที่ ตัวเจี๊ยบเองต้องมานั่งฝึกปฏิบัติ ปรับพลังงาน กว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ก็สิ้นปีพอดี การฝึกพลังของจิต เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นต่อเราทุกๆคน เกิดจากการทำงานของเรา ไม่ได้จะเกิดจากคนอื่น ถ้าวันนี้เราไม่เฝ้าระวังความคิด เราไม่เฝ้าระวังความรู้สึกของเรา สิ่งที่เราปรารถนา จะเกิดขึ้นยากมากค่ะ เพราะมันมีปัจจัย สิ่งแวดล้อมภายนอก แรงต้านภายนอก ที่คอยทำให้เราต้องคิด คิด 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 คิดวิธีการหาเงิน คิดวิธีการไปต่อ คิดวิธีการที่จะวาง คิดจนปวดหัวจนมึน แต่สำหรับผู้ที่ฝึกตน ผู้ที่ฝึกพลังของจิต เราจะหยุดใช้ความคิดค่ะ เราจะควบคุมวิธีการที่เราคิด คิดแต่เรื่องบวกๆ คิดแต่เรื่องดีๆ หรือไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่เราจะใช้วิธีการ เฝ้าระวังความรู้สึก มากกว่าการที่จะคิดอะไร เพราะแน่นอนค่ะ เป้าหมายที่เราอยากได้ สิ่งที่เราปรารถนา เราคิดได้ เรารู้สึกได้ แล้วเราก็ใช้วิธีการเข้าไปควบคุมความรู้สึก ที่เราจะสุข ที่เราจะเบาโล่ง ที่เราจะรู้สึกว่าเรามีสิ่งนั้นแล้ว ได้แล้วมีแล้ว เป็นแล้ว พอปี 2019 ก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น การบินกลับไปกลับมาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เกิดขึ้นบ่อยครั้ง รวมทั้งการเดินทางกับคุณลุงเพื่อพาคุณลุงไป ดูแล บำบัด ผ่อนคลาย พักผ่อน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ แต่ก็มีอยู่อีกสิ่งหนึ่ง เนื่องจากเราไม่รู้ ทำให้การควบคุม ทำได้ยาก คือกระแสการไหลของเงิน แต่โดยหลักการของ กระแสการไหลของเงิน เมื่อเงินที่ส่งออกไป ก็จะตีกลับมาเหมือนเดิม เพราะมันเกิดการหมุนเวียน แต่ความเป็นมนุษย์ที่เรามี เราจะเกิดความกลัวเวลาที่เราใช้เงินเยอะๆออกไป ถ้าเราไม่ไปร้านอาหาร พนักงาน หรือว่าร้านอาหารก็จะมีรายได้น้อย ถ้าเราไม่ซื้อของ คนที่เขาขายของก็ไม่มีรายได้ แสดงว่าการใช้เงินทุกครั้งก็คือการส่งออกของพลังงาน การให้แล้วเราก็รับเป็นการหมุนเวียน ที่เรียกว่าพลังงานของเงินนะคะ มันต้องมีการส่งออกและรับคืน ส่งออกและรับคืน แต่คนที่กล้าที่จะใช้จะต้องเป็นคนที่ มีจิตใจที่เชื่อในเรื่องของพลังงาน เพราะโดยหลักการของมนุษย์ ถ้าเราใช้เราก็จะกลัวเราก็จะคิดเราจะกังวล ตอนนี้เจี๊ยบก็ปี 2019 ก็ได้เรียนรู้วิธีการ พลังงานการไหลเวียนของเงิน อาศัยมันต้องใช้ความเข้มแข็งของพลังจิตมากๆเลยที่จะไม่กลัว แต่บางทีก็มีค่ะอารมณ์กลัวอารมณ์ตบตีตัวเอง อารมณ์อยู่ที่ความคิด เมื่อมีการกลัวตบตี ก็จะส่งความรู้สึกกลัวโมโหมาที่หัวใจ เจี๊ยบก็จะต้องคอย delete ความรู้สึกที่กลัวหรือโมโหออกในหัวใจนะคะนี่คือวิธีการที่ฝึกอยู่ ใจต้องมีแต่ความสุขเบาโล่งโปร่งสบายแต่แน่นอนเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมมันได้ตลอดเวลา แต่เราจะมีสติและมีสมาธิในการจับ ความคิดเราว่าตอนนี้เรากำลังคิดลบหรือคิดบวกตอนนี้เราส่งคลื่นพลังงานอะไรไปที่หัวใจเรา ส่งความกลัวความขลาดความกังวลความเจ็บปวดทรมาน พลังงานเหล่านี้คือการลดคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เราจะต้องรีบปรับ ให้อยู่ในโหมดของคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น โดยการกล่าวคำขอบคุณ ส่งพลังงานความรัก ฟังคลิปคำขอบคุณบ่อยๆรู้สึกขอบคุณพูดออกมา แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร เพราะการที่เราคิดเรื่องราวที่กำลังวิ่งวนอยู่เป็นการเพิ่มพลังงานให้เจ้ากับอัตตาตัวตน มันส่งพลังงานไปที่ความรู้สึกที่หัวใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะ ต้องระวังอย่างมากคนที่ฝึกพลังของจิตนี่คือเทคนิคเลยนะคะ ควบคุมความคิด ควบคุมความรู้สึกให้ได้ มากกว่านี้ยังไม่ต้องค่ะฝึกควบคุมเรื่อยๆแล้วคุณจะรู้ว่าเมื่อคุณควบคุมเจ้าความคิดควบคุมเจ้าความรู้สึกได้ภาพที่เราปรารถนาจะเกิดความจริงแน่นอน วันนี้คุณอาจจะเห็นเจี๊ยบเงียบนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมา อารมณ์การทำไลฟ์ที่เป็นแบบลักษณะทำวิดีโอ มันไม่มาเลยค่ะ มันเหนื่อยอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆอยากปิดวาจา เจี๊ยบก็เลย มีโอกาสแค่เขียนคำพูดที่มีความรู้สึกเข้ามาแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่เคยฝึกปฏิบัติเมื่อปีที่แล้ว ตามกันมาให้ได้นะคะแนบใจมาให้ได้สำเร็จทุกคนแน่นอนกับการฝึกพลังจิต ในสไตล์ที่แบบว่ามันง่ายมากเลย ก็วันนี้ เจี๊ยบเกิดการต่อสู้กับความรู้สึกค่ะ ตอนเช้ารู้สึกแบบหงุดหงิด คุณลุงมาก็รู้สึกหงุดหงิด หงุดหงิด คือเราอยู่ในสภาวะที่อีก2อาทิตย์เราจะไปเมืองไทย แต่ สภาวะของการเงินมันไม่ได้คล่อง แล้วมองเห็นลู่ทางการทำเงินเพิ่ม ด้วยความเป็นมนุษย์จะรู้สึกกลัวและกังวล แต่ เมื่อเราฝึกพลังของเทพ เราต้องวางทุกความกลัวและวางทุกความกังวลไว้ แล้วเชื่อ ไปต่อไม่ว่าสิ่งที่กำลังเป็นอยู่จะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน being มันเห็นเป็นแต่ไม่รู้สึกค่ะ ไปต่อให้ได้ เจี๊ยบก็เลย พอนิ่งตัวเองได้กว่าจะแบบว่าดึงพลังงานได้ก็ พอสมควรตอนเช้านะคะ แล้วก็ทำงานบ้านพอคุณลุงมาพอเห็นหน้าลุงแล้วมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาเลยแบบ ทำไมเราต้องเชื่อคนคนหนึ่งที่บอกว่าเงินจะมาตลอดเวลาทำไมเราไม่รู้จักเฝ้าระวังไม่รู้จักยับยั้ง แล้วมันก็เกิดคำถามเกิดความรู้สึกเกิดอารมณ์ตบตีตัวเองรวมทั้งตบตีไปที่คุณลุงซึ่งไม่ควรจะทำ ทั้งที่ตัวเองและคุณลุงเพราะเรากำลังฝึกพลังของจิตอยู่ เจี๊ยบก็พยายามเจี๊ยบก็ต้องถอดความรู้สึกที่เป็นพลังงานลบๆออกไปเรื่อยๆถอดไปจนมีแต่ความรักความเมตตาความขอบคุณแล้วเจี๊ยบก็ระหว่างที่นั่งคุยกันเจี๊ยบก็เปิดคลิปขอบคุณที่เป็นภาษาเยอรมัน มันดีมากค่ะมันทำให้พลังงาน ที่อยู่รอบตัวเราเป็นพลังงานที่ดีแล้วตัวเราก็รู้สึกเบารู้สึกดี ค่ะตอนบ่ายเราก็ไปกินอาหารที่ร้านอาหาร กินก๋วยเตี๋ยวกินผัดซีอิ๊วกินอะไรที่ทำให้เรามีความสุขตบท้ายด้วยบัวลอยพี่เจ้าของร้านทำบัวลอย ฟักทองอร่อยมาก วันนี้เจี๊ยบก็เลย อยากทำไลฟ์มาบอกตัวเองว่าเจี๊ยบ เธอชนะแล้วเธอชนะ อีโก้ อัตตาตัวตนจากความคิดที่อยู่ในตัวเธอได้แล้ว รู้แต่ว่าไปต่อแบบสบายๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลทำวันนี้ให้มีความสุขไปต่อให้ได้ทางข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เทคนิคเขาบอกว่า มันจะเกิดตามความคิดของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าระวังความคิดขอให้คิดแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งที่อยากได้ คิดแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมีอิสรภาพทางด้านการเงินมีอิสรภาพทางด้านเวลาสุขภาพแข็งแรง คิดต่อเลยแล้วทางมันจะเปิดออกเป็นเส้นทางตามที่เราปรารถนาแน่นอน อย่ามัวแต่วิ่งวนอย่ามัวจะจมอยู่กับปัญหาจมอยู่กับสิ่งที่เห็น จงปิดตาแต่เปิดใจแล้วเดินต่อไป เราจะพบเจอความสำเร็จแน่นอน สิ่งดีๆรอคอยอยู่ข้างหน้า ขอให้เดินต่อให้ได้นะคะ ไม่ต้องมองซ้ายมองขวา หลับตาแล้วเดินต่อ ไม่ต้องเห็นว่าข้างหน้าคืออะไร หัวใจขอให้รู้สึกแต่สิ่งที่อยากได้ ว่าเรามีแล้วเป็นแล้ว เจอกันที่ความสำเร็จนะคะ ด้วยรักค่ะ เจี๊ยบ วนิดาเมลี่ นักพูด นักสร้างแรงบันดาลใจ ระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ